กระคองท้องแก่ไม่เปร เปลี่ยนพัน แม่แอบสะอื้นนับคืนนับวัน ทนฝืนยืนยัน รอวันฉันนั้นคลอดเอ่ย แม่เหนื่อยได้สามเดือนแล้วลูกแม่บุญโฮมมาศรี ต้องอุ้มท้องหนักเอาเบาสู้พ่อเอกมิตรต้องทน อดออมเลี้ยงดู ภรรยา เลี้ยงดูบุตรที่อยู่ในครรภ์ของมารดา อุ้มชูรอวันนับวันรอเมื่อไหร่เนาะจะถึงวันครบกำหนดคลอดพ่ออยากเห็นหน้าลูกแม่อยากเห็นหน้าลูกคิดถึงเหลือเกินรักเหลือเกินรักตั้งแต่อยู่ในครรภ์ จบจากตอนสองท้องเดือนที่สี่ ในครรภ์แม่นี้มีชีวิตหนึ่ง โอ ทารกน้อยแม่คอยรำพึงรักเจ้า สุดซึ้ง จึงยอมพลี ระวัง อาหารไม่ทานตามอยากหันกลับงับปากหิวอยากเสื่อมสี หิวงดอดไว้ ไม่ให้เกินดี เพราะในครรภ์แม่นี้ มีเยา ว่ามานดื่มกินต้องระวังนั่งนอนพอ ระเวงผักดองของแสลง ระแวงอาหารเกรงลูกในครรภ์ เจ้านั้นทรมานพ่อรักเยาวมาน ปานหนึ่งดวงใจสู่เดือนที่ห้า มารดาอุ้มท้องเคลื่อนไหวไม่คล่อง อุ้มท้องมองไม่ อึดอัดขัดข้อง ประคองป้องภัย รันจวนดวงใจ ให้ทุกข์ ระทมนั่งยืนตื่นเต้น เห็นภาพทารกพ่อคอยป้องปก หัวอกคืนคมแม่ทานของดี เพื่อมีน้ำนม แม่คอยชื่นชมนิยมลูกยาแม่คือ ผู้ให้ ใจแม่โอบอ้อมเหนื่อยยากแม่ยอมพร้อมรับอาสา บุญคุณยิ่งใหญ่ แม่ให้ชีวาโอ้คุณมารดาเหนือฟ้า ดินเอ๋ย เออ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  เอย ครรภ์แม่ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆแม่ค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆค่อยๆเหนื่อยวันละนิดวันละหน่อยแม่ต้องทนนับวันรอใกล้วันแล้วลูกจ๋า จะได้คลอดบุตรออกมาแล้วแม่ใกล้จะถึงวันวันที่แม่ตั้งตารอตลอดระยะเวลามาเก้าเดือน คุณพ่อตั้งตารอ รอเห็นหน้าลูก ได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายเนาะลูกพ่อลูกแม่นี่ จบจากตอนสามติดตาม ตอนสี่ แม่เอื้ออารีมีใจปรารถนา ให้ลูกเป็นสุข ทุกวัน เวลา โซ่แห่งเมตตามาจำมาจอง ใจ ลูกดินในครรภ์วันแล้ววันเล่า เจ็บแสบหรือเปล่าแม่เฝ้าสงสัย อาหารรสจัด แม่นั้นตัดออกไป ผัดเผ็ดเป็ดไก่ แม่ไม่กล้ากิน ด้านโภชนาการ แม่ทานตามหลัก ผัดเปรี้ยวเค็มนัก รู้จักหมดสิ้น ท้องแก่แม่ทน บนบาน ฟ้า ดิน ลูกจ้าอย่าดิ้น เจ้าได้ยินจง รอ สู่เดือนที่เจ็ดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ลุกขึ้นมึนชาไม่น่าเลยน้อ